จังหวัดนคนปรปฐมนายกเทศมนตรีตำบลสามงามของคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลน,นำพวงมลาลัยมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลสามงามและมนตุหลวงพ่อเต๋คมทองเพื่อเป็นสิริมงคลวันนี้ที่16มิถุนายน2568เวลา9นาฬิกา9นาทีเนืน่องในวันโอกาสเข้ารับตำแหน่งวันแรก หลังจากที่กกตประกาศรับรองถึงการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามงามนายสมรักษมีใจดีนายกเทศมนตรีตำบลสามงามพร้อมด้วยนายจิราวัตรพุงสุขสมบูรณ์ประธานสภาเทศบาลตำบลสามงามพร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลน,นำพวงมาลัยมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านหน้า สำนักงานเทศบาลตำบลสามงามและมนดกหลวงพ่อเต๋คงทองบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอดอนตูมเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ในวันแรกสมคิดภูมมีข่าวภาพจังหวัดนักคปรปฐมพีพีนิวไทยแลนด์รายงาน ขายที่ดินเปล่าอเภอบางละมงจัังหวดชนบุรีที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรรใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพทั้งหมด12ไร่1งาน60ตารางวาเสนอขายไร่ละ6ล้าน5แสนบาทที่ดินสวยทรัพดีราคาถูกสนใจติดต่อโทร098 389 4577 หรือโทร099 349 6 8 8ไอดีลายต้น TON 064 8370198ขายที่ดินด่วนขนาด9ไร่3งาน35ตารางวาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีติดกับหมู่บ้านจัดสรรที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวกฉนดลอยพร้อมโอนสเสนอขายเหมาราคา45ล้านบาทท่วนที่สวยทำเบด,ดีเหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยาสนใจโทร098 389 4577หรือ099 349 6888ไฮยดีไลน์ต้น064 837 0198 สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่102ไร่อยู่จังหวัดปทุมธานีที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชิน,นวัตรอยู่ใกล้กับไทยคมใกล้กับซีพีด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินคิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต500เมตรการสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดังหรือหมู่บ้านจัดสรรเราเสนอขายในราคาไล่ละ1 3 0 0 0ล้านแสนบาททวนสนใจติดต่อโทร098 389 4577หรือลายไอดีต้น0 6 4 8 3 7 0 1 9 8ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการเคหาน้องจอะเขตน้องจาะกรุงเทพมหานคร มีขนาด19-5ตารางวาราคาประเมิน6,500บาทต้องการขายในราคา4 0 0 0 0นบาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้น้ำไฟประปาพร้อมพร้อมปลูกสร้างได้เลยสนใจโทร9 9 8 3 8 9 4 7 7 7หรือโทร9 9 9 4 9 9 8 8 8ไอดีเ ton 064 8370198ขายที่ดินด่วนจำนวน46ไร่ติดถนนเส้น24สายโชคชัยเดรุดมถนนสีเลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึงติดกับเต็นรถมือสองที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกดฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตทเหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมันทำเป็นลานจอดร,รถก็ได้หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลังหรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ1ล้านบาทสำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร098 389 4577 099 349 6888ไอดีไล์ ton 0 6 4 8 3 7 0 1 9 8, 8. ขายกิจาการร้านอาหารพรอบที่ดินและบ้านพักอาศัย รับทำร้านอาหารหรือโรงแรมตัวบ้านมีสามห้องนอนแอวกรบทุกห้องพื้นที่ใช้สอยสชัน้นขนาด428ตารางวาร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้200คนทงคางห้องแอรและโซนชมวิวกิจการเปิดมานาน16ปีมีลูกค้าประจำทุกวันรอบอุปกรณ์ครบเดินหน้าต่อในทนันทีขายเพียง13ล้านบาท How bad?